สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุหมองสุบอนผู้พอกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง วันนี้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเล่นน้ำพอ
พ่อมาไทยเด้อนานั่น
ไปไปเด็กน้อยอาบ
เป็ดยังเล่นหน้า
<laughs> พี่น้อง
แม่น้องดำน่ะย่ามนี่เลี้ยงเป็ดพี่น้อง
สด สดสดจ่อยฮักกะมา
ใต้ก้มมาพ่อ
สบายดีพี่น้อง
สดจ่อยนะฮักกา มาแต่หล่อหาผู้ชายยอดอย่าไล่มัน โอ้ยทั้งหลัง
โอ้ยหัวหน้า
<laughs> ยอดอย่าไล่คิดว่าน้อยสิย่างมาไล่ตัวนี้ได้ไม่ได้เห็นได้ของเขาไล่ออกไปเลยเนาะ เฮ้ยตัวคือมาขำเฮ้ย
เออ ไม่
ยันไม่ยาได้กินแห้ง
เนี่ยลูกสะใภ้ยังคือมาคูณแท้
อืม น้อยน้อยเถอะ
อันโลกาก็บรรดาลูกสะใภ้
น้อยน้อยเถอะโอ้น่าจะคลองอืม
สะใภ้น้อยสะใภ้ใหญ่ ไผสิเป็นน้อยไผสิเป็นใหญ่วะนี้
คนมีหลายเยอะแยะนะมีหา
เฮ้ย
อืม
นะ ลูกไส้แล้วมีตังหา
นั่นแล้วกับไผสิเป็นน้อยไผสิเป็นใหญ่บัดนี้
โอ้ยตีส้มเอากัน
เออ
บ่อย
เฮ้ยจอยตัวสิเป็นใหญ่หรือตัวสิเป็นน้อย
บ่เอาพี่น้องเอ้ย
บ่เอา
นางปฏิเสธ
บ่เอาพี่น้อง
นางมีสิทธิ์เลือก
นางสวยและรวยนางมีสิทธิ์เลือก
อืม
คอนโดก็มีอยู่
ไม่อยากหัวขวัญ
คนดูก็มี หนูก็มีคือกันค่ะ
นี่ยังเกาะ
หนูก็มีผัวคือกัน
หนูก็มีผัวคือกัน
อืม
ไผผัวตัวนะเฮ้ย
อยู่เทิงเลย
ฮะ
เข้าใจนะเพิ่งไงโอ้ย
อ้าวผัวเจ๊กเราเนี่ย
อืม
โอ้ย บ่ธรรมดาแต่บ้านนี้
เออ
นางมีสิทธิ์เลือกเฮาบอก
ไม่ธรรมดานะเธอ
ถ้ามีราคา
เฮ้ยจอยตัวใดจังหมัดเลย
สามค่ะ
หาก็ได้3 หมัด
แม่น
โอ้ย
หักได้3 บาท
หาก็ได้3 บาท ไม่อยากจ้างหมัดละบาท
เดี๋ยวหนูจะเอาขูด4 บาทเนาะ
เจ้าของไฟเหล็ก เดี๋ยวกู4 บาท
หนูสิเอาคู่4
เออ
บาท
มาถูกมา
แล้วสิมีเงินหายแม่ย่านี่ก็ได้
มาเซ็นไว้เนาะอืม
เซ็นไว้ไว้รถไว้ไหลใส่ขาดอง
อืมขาดองได้
หมอเต้งสิไปสอยขาดองดอก
อืม
อันอ้วนเจ๊กับเราน่ะเต้งพ่อ
อืม
แม่ย่าพร้อมเฮ้ย
เต้งสิไปสอยดอกมี50 บาทสิไปสอยขาดองลูกไผ่
อืมไม่เป็นไรได้
ลูกไผ่บอกให้ซอยหลายๆ
50 บาทเพิ่งค่ะแม่
เอาไปเอาไว้ เพราะคือโปรดเลยมันก็
เอา
บาดอันให้ลูกหมองมันห่างเพราะว่ามันห่าง
ห่างเกินอย่างน้อย
ห่างลูกไปโดนนะ เออไปเอากันก้าคอยนะ
เออทอบไว้อย่างดี
บ่ได้มุน เอาคือจะว่าหนังแน่นี่
ลงได้ตีกันเด้อนะ
อุ้ยคอยนั่งลกนะหัน
มัดโลดนะ
มัดโลดมัดโลดลูกเขาขี้ข้านกลับไปหาอีกเลย น้องลูกเขาเลยเขาหาขี้ข้าน สีเดียวกันวะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลูกไผ่กับแม่ยา
แม่ยาก็ลูกไผ่ <laughs> เฮ้ยมึงเห็นอยู่แม่ยาก็ลูกไผ่นะ
คนเดียวกันอีกนะเอ้ยคนเดียวกันอีก
หมดแล้วหุ่นลูกไผ่ยังกินอยู่
ยังกินอยู่บ่
เออ
โอ้ยแสดงว่าลูกไผ่หุ่นดี
แสดงว่าลูกไผ่นี่กินลาย <laughs>
เรียกมาไว้ดอกพี่น้องเอ้ยมันจะแตกลาย
เอา
เพราะว่าง่ายแบบไปหูกล้วยกิน
เออตัวมันงามๆไปให้งัวควายกินลูกไผ่ใหญ่ว่ะ
เอออะไรลูกไผ่มาเผา ไปจ้อย
เฮ้ยฮันเด้นะเฮ้ยลงมาเลยนะเฮ้ยสามีนะ เออ
เออมาเด้อมาเด้อมาได้ถอยเด้อ
อืม
หลอกอ้อให้ตะกะเลย
บ่แม่นเวียนไปหานปู่บ่เนาะ
ของใครเดียนี่ จักแหละจะเมียนไปหาผู้อันคือโจกกับจักแหละ
บ่ได้นางบ่นั่นได้แค่นั้นบ่มีผู้เล่นนำมาลีนางจะ เลี้ยงงัวลูกกาส่วนแม่น้องดำพี่น้องเออผู้น้องดำกับน้องๆนะผู้เล่นน้ำน้ำน้ำไปเรื่อยๆให้ก็เป็ดอีหลี ไปเรื่อยๆคือรถไฟโอ่ง
ย่ามนี่แหละเรียกเป็ดย่ามนี่
น้ำให้หน้าก็ให้ก็กระโดนมันหลายตีเนาะ
เรียก
ซาและสางนะป้า มาป้า ซาและ
จ้าบางเงียบลงไปนอนเล่นเลย แม่มันก็ใช้อยู่เด้อ
น้ำมันก็ใส่อยู่เด้อใส่ก็ที่คนลงไปโดนละเฮ้ย เอ้ยล่ะเจ้าอยากอยู่หลายคนเจ้าก็ลงมาให้พี่เด้อ สองคนมันเงียบเหงาได้ลงมาพี่2 4 6 8 9 10ไป
เราที่ป้ายผม
90กว่าชีวิต มาดพี่น้อง คนหล่อฮะกระเสด็จ
พ่อกันเลยกับเมีย
พอๆกันกับเมียเมียก็ฮะกับมา
เออ
เสื้อไปเห็นยังกันมา
เมียกับเขากับมาผัวกับเขากับลงมา
เอ้ามันบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้ซ้ำเศร้าว่าซั่น
ใช่เอ้ยจะบ่ซ้ำเศร้านะ เฮ็ดหยังจะบ่ซ้ำเศร้านะ
แม่นความมันบ่คอด บ่ได้ซ้ำเศร้า
เที่ยวก็พอกัน
เอ้ยมาเคลียร์ดูเฮ้ย ไปยังจังบ่ได้ซ้ำเศร้านะมาเคลียร์ดู
ตามอารมณ์เด้อ อุ้ยยาสะหัวนี่มันห่อเท่าไรวะ
ถามลูกมึงสิ
อย่าสะหัวบ่ห่อ500กีบ
ห่วย มึงมีปัญญาซื้ออยู่
แพ็ค
ฮะ
บ่ว่าห่อ 500
แพ็คหนึ่ง 3,000กีบหนึ่ง
5,000
สาม
โลหนึ่ง5,000ซื้ออยู่ได้3,000 น่ะ
แพ็ค
แพ็ค แพ็คกับโลนคนละเรื่องไดพังคักๆ
มือย่าเอ้ย ยายขอแสดงกว่า
เออ
คือบ่ไล่หัวไม่หยาแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ยากกับลูกไผ่
บ่ได้ยากเลย
ว้ายงัวหัวหนา
ว้าวหัวไหนแล้ว อัน
กูบ่ได้สอได้จ่อยเอ้ย
เอาไปแล้วนะงัวกินก้าเนี่ย
ว่าเจ็บใส
จักเหตุยัง
เอามานั่งหญ้าให้ยังค่ะ
ง่าย จังหน่อยน้ำมันปักเห็นแนวใด
ห่วย น้ำมันพักกับบุญแต่ว่าขนาดเที่ยวโหลดแค่ข้างในข้างหน้าแทน
เต่าครบนะมันอยู่ผ้าห้องกูได้มันจังสิปล่อย
สจอยนะฮอดปู่อีกแหละ
เกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนไปหาแต่พอกูอะไรมึงนะ
มันนะเป็นกล้าทาย
สงสัยอยากเป็นลูกไผ่ปู่อยู่ค่ะแนวนั้นนะ นั่นน่ะมันยาว
ตัดเงามันก็สิได้โลกเบิดเลย
เออห้องบ่แม่นหน้าเฮาเฮ้ย
โมเมนต์นะเฮาอีแหละตีพ่อปูบ่ได้ลงกาได้ปี ยัดอันปูมือยังได้จอยเอ้ย
ลงก่อนหมู่
ลงก่อนหมู่
เราหาว
แล้วมาหน้าเฮานะ
อ้าวบ่แม่นนะ
เอาอีแหละ
อี
ตายบ่แม่นหน้าเฮานี่เด้
หน้าไม่หย่าเนาะเฮ้ยบ่แม่นหน้าเฮาเนาะ
หน้าเราค่ะ
อืม
ถ้าอยู่มันยังบอกบ่แม่นหน้าเฮา แต่เป็นเฮานี่บ่แม่นหน้าแม่เฮาโลดนะ
หน้าเราประธานดำค่ะ
โทรศัพท์เฮ้ยจ่อย โทรศัพท์
โทรศัพท์ดัง
หากจะของไผจักดังอยู่ไสหากเสียงโทรศัพท์
อีตานั่งอยู่เถียงน่ะได้ยินอยู่ว่าเสียงโทรศัพท์ข่อยนี่นะเสียงน่ะ เสียงโทรศัพท์บ่ ไปจุบบ่บอกบ่ติงบ่
ว่ามันเชียร์มันลุก
<laughs>
ห่วยหัวไปวะ
เอา
ฮะ ฮะ
เอา
กฎหมายไปเบิ่งกฎหมายขอได้วะ โอ้ยบ่ได้ให้เบิ่งเอิ้นบอกซื่อ
ยังงัวกระเป๋าไข่ ดำมาลกกาดำ ไปต้นน้ำหวยได้น้ำหวยบักลายก็สิพาน้องไปลง
สิชอบน้ำตีดำสิชอบน้ำตี
พาน้องไปได้เบิ่งเบิ่ง
ห้องมาลุงห้องมาผู้แลดยับย่าผู้
บายดีป่ะลุง
มาโลกก้า
ลูกกันนะครับ
มื้อเช้านี่น้ำยังไหลเติมน้ำเบิดแล้วเนาะ ฝนตกเบิดคืนกับมันบ่ได้แห้ง
บ่ได้แฮะเมื่อคืนนี่
มันแห้งแต่ผูก ตอนมืดๆเนาะ
มันแห้งแต่หัวแรงผู้มันผัด ทั้งเฮืองจังตกหั่นเด้
มาเป็นบาทเป็นบาท
ให้จอยโตสีโลกเอามัดเท่าได้น้ำแม่ยาน่ะ มัดเท่าได้ก็ แม่ยาบ่ได้ยินว่าใหม่ดูหะ
10 บาท
อู้ยมึงจะได้นอนอยู่ติ
ว่าสิมาบดมือนี่
ฮะ10 บาทน้องสิได้นอนอยู่ติมื้อแรงนะ
โอ้ยมันดีเจ้
มันดีด
ไม่กีบเว้ย
ไปกี่พันบ้าง
มันดีด
มือนะต้องสิมาดำมือสิมาโลก
มือแน่ โลกโลกข้างดำ
ทั้งโลกทั้งดำ
เออ
เรียนใช่ไหมใช่
ลาแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า สบายดี